สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกับนางแม ชาแนลอีกแล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้ค่ะนางแมก็นำความฝันในคืนวันที่ สิบเก้า และ ยี่สิบ พฤศจิกายนมาฝากท่านผู้ชมนะคะ เดี๋ยวเราไปดูความฝันที่นางแมนำมาฝากเลยนะคะ ขออนุญาตและขอขอบคุณเจ้าของข้อมูลค่ะขออนุญาตนำมาแบ่งปันนะคะ สมาชิกท่านแรกนะคะท่านฝันเห็นตัวเลขอยู่บนกระดานเป็นตัวเลขเกี่ยวกับสถิติอะไรสักอย่างหนึ่ง ตัวเลขที่เห็น หนึ่งห้าเจ็ด ห้าเจ็ด สีดำ สมาชิกท่านต่อมาค่ะท่านฝันว่าท่านไปซื้อลอตเตอรี่แล้วเขาเขียนให้ดูตัวเลข หกเก้าหนึ่ง เขาบอกว่าจะออกเลขลอตเตอรี่ตัวเดิมๆนั่นแหละ เจ็ดเก้าแปดหก แล้วก็มีเสียงคนแก่พูดโทรศัพท์และหันมาบอกกับท่านผู้ฝันว่าลอตเตอรี่เลขท้ายสองตัวจะออกแปดหกนะ ความจริงท่านผู้ฝันท่านได้ซื้อลอตเตอรี่ที่ตรงกับเบอร์ท้ายโทรศัพท์ของท่านแล้วก็คือตัวเลข ศูนย์แปดหนึ่ง สมาชิกท่านต่อมานะคะท่านฝันว่าท่านไปอยู่สถานที่แห่งหนึ่งอยู่ในห้องอยู่กันหลายคน ท่านก้มลงหยิบของพอดีกับที่โจรเข้ามาในห้องท่านจึงค่อยๆคลานตามพื้นไปเปิดประตูไปข้างหลังของห้อง จากนั้นโทรแจ้งตำรวจ ความกลัวทำให้ท่านกดผิดกดถูกท่านเห็นหน้าจอโทรศัพท์ขึ้นที่หมายเลข หนึ่งหกเก้าหนึ่ง ในใจท่านคิดว่าท่านกดผิด กำลังจะกดใหม่แต่ท่านผู้ฝันก็สะดุ้งตื่นซะก่อนเบอร์ท้ายเบอร์โทรศัพท์ หนึ่งสี่สองหก สมาชิกท่านต่อมานะคะท่านฝันว่ามีคนยื่นกระดาษให้เห็นตัวเลข ห้าศูนย์ แล้วท่านก็นั่งรถมอเตอร์ไซค์ไปกับแฟนไปทำบุญที่วัด ในวัดเป็นป่าช้ามีผีเด็กเดินตามท้ายรถของท่านมาด้วยกันสามคน เด็กผู้ชายอายุประมาณเด็กประถม ทะเบียนรถของท่านผู้ฝัน สี่เก้าแแปดหก สมาชิกท่านต่อมาค่ะ ท่านฝันว่าซีโอนอตกองฉลากพลัสจัดกิจกรรมมอบของขวัญให้ทุกๆคน แล้วท่านก็เห็นว่าได้มอบรถให้กับเพื่อนของท่าน ในงานกิจกรรมเขาให้แกะสลากออกจากขวดต่างๆ ให้ครบกำหนด เจ็ดถึงแปด ชิ้น แล้วก็ไปแลกรางวัล ท่านผู้ฝันแกะเจอสัญลักษณ์เบนซ์ ท่านผู้ฝันเอาฉลากที่แกะใส่ไว้ใต้เบาะรถมอเตอร์ไซค์ของท่านในฝัน ทะเบียนรถมอเตอร์ไซค์ของท่านจริงๆ หนึ่งสองสามศูนย์เจ็ด ส่วนเพื่อนที่ได้รับมอบรถจากคุณน็อต ทะเบียนรถจริงๆของเพื่อน เก้าแปดห้าเจ็ด สมาชิกท่านต่อมาค่ะ ผมฝันว่าไปงานศพของหลานชายที่เสียชีวิตไปแล้ว ตอนไปถึงเห็นญาติพี่น้องใส่ชุดดำ โลงศพของหลานชายก็เป็นสีดำด้วย เขาพากันหามโลงศพรอบๆบ้าน เป็นบ้านไม้สองชั้น หลานชายจริงๆเสียชีวิตแล้วอายุ ยี่สิบสาม ปี เมื่อวันที่หนึ่งเดือนห้า สองห้าหกห้า ผมเกิดพ.ศ. สองห้าสองเจ็ด อยู่ที่บ้านเลขที่ สองสองสอง ครับ สมาชิกท่านต่อมานะคะ ท่านฝันเห็นแกงถุงละ ห้าสิบ บาท เขียนเป็นตัวเลขสีดำ แล้วท่านจะซื้อ แม่ค้าบอกว่าต้องเพิ่มเงินอีก สิบ บาท หรือว่า ห้าสิบสี่ บาท ท่านผู้ฝันฟังไม่ค่อยชัด สมาชิกท่านต่อมาค่ะ ท่านฝันสั้นๆ ฝันนอนกลางวัน ฝันได้ตัวเลข หนึ่งแปดหก และ หนึ่งแปด สมาชิกท่านต่อมาค่ะ ท่านมีสองความฝัน ฝันแรก ฝันว่าตัวเองเสียชีวิต แล้วท่านก็ยืนดูร่างตัวเองที่กำลังจะถูกเผา ในฝันมียายคนหนึ่งบอกให้ท่านเป่าเค้กวันเกิด พอท่านเป่าเค้ก ท่านก็ได้เกิดใหม่ เป็นเด็กกำลังหัดเดิน ฝันที่สอง ท่านฝันมีเด็กเป็นผู้หญิงมาดูดนมข้างหนึ่งของท่าน น้ำนมไหลเยิ้มเลย ต้องเอามือกดไว้ ท่านเกิดวันที่สี่ เดือนหก พ.ศ. สองห้าสองเก้า ทะเบียนรถของท่าน หนึ่งหก เก้าสี่หก อยู่ที่บ้านเลขที่ สี่สามทับสี่ห้า สมาชิกท่านต่อมานะคะ มีสองความฝัน ฝันแรกฝันว่านั่งรถไปกับแฟนแล้วก็เลี้ยวผิดทาง ทางที่ไปเหมือนถนนลอยฟ้า จากนั้นท่านก็แวะซื้อขนม พอออกจากร้านน้ำก็ท่วมถนนสูงมากเลย ในฝันมีคนมาช่วยท่านเอารถขึ้นรถคันใหญ่ ไปส่งจะได้ไม่ต้องโดนน้ำ เขาบอกในฝัน ทะเบียนรถของท่านมีสองคัน รถเก๋ง แปดสี่เก้าสาม มอเตอร์ไซค์ทะเบียน เจ็ดสองสอง แล้วอีกฝันหนึ่งท่านก็ฝันเห็นพี่คนที่รู้จักเสียชีวิต แล้วเขาก็มาหา ซึ่งความจริงพี่สาวยังสบายดีนะ ทะเบียนรถของพี่สาว สี่สี่เก้าห้า พี่เกิดพ.ศ. สองห้าสามหนึ่ง สมาชิกท่านต่อมาค่ะ ท่านฝันสั้นๆ ท่านฝันเห็นกองฉลากไฟไหม้ ท่านน่าจะหมายถึงกองฉลากสนามบินน้ำเลขที่ สามห้าเก้า สมาชิกท่านต่อมาค่ะ ท่านฝันว่าตัวเองเสียชีวิต วิญญาณของท่านเดินไปตามทาง แล้วก็เห็นเขาจุดธูปไหว้เจ้าที่ ท่านจึงไปจุดธูปไหว้บ้าง ท่านเห็นตัวเลขที่จุดธูปติดไฟ เป็นตัวเลข สามศูนย์สามแปด กระพริบขึ้นลงเหมือนแสงธูป ท่านผู้ฝันเกิดวันที่ แปด เดือนสิบ พ.ศ. สองห้าสองห้า เลขท้ายบัตรประชาชนของท่าน สี่หกหนึ่งศูนย์ สมาชิกท่านต่อมาค่ะ ท่านฝันเห็นตัวเลข หนึ่งสามศูนย์ สีแดง แล้วก็เห็นอีกตัวหนึ่ง หนึ่งแปด สีขาว แล้วก็มีอีกฝันหนึ่ง ฝันว่าลืมดึงกุญแจออกจากรถ ทะเบียนรถ เจ็ดสองแปด สมาชิกท่านต่อมานะคะ ท่านมีสองความฝัน แต่ว่าตัวเลขที่ได้เป็นตัวเลขเดียวกันเลย ฝันแรกท่านฝันเห็นยายแก่ ในฝันท่านยืนหันหลัง แล้วยายแก่ก็พูดขึ้นว่าให้ท่านหันมามองที่จอโทรทัศน์ ซึ่งกำลังจะออกรางวัล ในโทรทัศน์ท่านเห็นตัวเลขรางวัลที่หนึ่ง เดือนธันวาคม เป็นตัวเลข หนึ่งสี่หนึ่งเจ็ดเก้าหนึ่ง แล้วก่อนหน้านั้นท่านก็เคยฝันว่าเห็นตัวเลขฉลากกินแบ่งรัฐบาลออกแล้วนะ เจ็ด เก้าหนึ่ง แต่ในฝันนั้นท่านเห็นในตัวเลขโทรศัพท์ สมาชิกท่านต่อมาค่ะ ท่านเขียนสั้นๆ ฝันเห็นเต่ายักษ์เข้าบ้าน บ้านเลขที่ หนึ่งหนึ่งห้า หมู่ สิบเอ็ด รถกระบะทะเบียน เจ็ดสี่สองห้า มอเตอร์ไซค์ เก้าสองแปดสาม สมาชิกท่านต่อมาค่ะ ท่านฝันว่าลูกสาวท่านท้องได้สองเดือน แถมยังฝันว่าเดินถอดเสื้อผ้า ในฝันท่านรู้สึกเสียใจที่ลูกของท่านท้อง ลูกท่านเกิดวันที่ ยี่สิบเก้า เดือนเก้า พศสองห้าห้าศูนย์ สมาชิกท่านต่อมานะคะ ผมฝัน ฝันว่าพระนางเจ้าสุทธิดา ท่านสวรรคตครับ สมาชิกท่านต่อมานะคะ เป็นความฝันสุดท้ายของคลิปนี้ค่ะ ท่านฝันว่าเห็นเสด็จท่านในหลวงรัชกาลที่เก้า สมัยที่พระองค์ท่านยังหนุ่มๆ ในฝันท่านยืนคู่กับพระองค์ท่าน เหมือนมีลูกนิมิตอยู่ตรงกลางเป็นสีครีม ตรงกลางลูกนิมิตสีแดงๆ พระองค์ท่านตรัสบอกว่าให้ท่านผู้ฝันเอามือกดลง แล้วพระองค์ตรัสบอกว่าให้อดทนนะ เดี๋ยวจะดีเอง ในฝันท่านดีใจมากเลย บ้านเลขที่ของท่านผู้ฝัน เจ็ดสี่หก สำหรับความฝันและตัวเลขที่นางแม่นำมาฝากท่านผู้ชมในวันนี้นะคะ เป็นเพียงความเชื่อและความคิดเห็นส่วนบุคคลค่ะ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ นางแม่ก็ขอพรอันประเสริฐ ขอพรอันเป็นเลิศจากพระราชา สือป้าหวังกง นำมาให้กับท่านผู้ชมทุกทุกท่านนะคะ ขอให้ทุกทุกท่านค่ะ อยู่ดีมีสุข คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมหวังนะคะ สำหรับคลิปนี้ค่ะ นางแม่ก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะ ขอขอบคุณทุกทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ